สมาธิเนาะสมาธิสมาธิคืออะไรสำหรับโบแล้วคือ การรู้และดูว่ามันเป็นยังไงแล้วเราพยายามดับแล้วไม่มีตัวกระทำไปกระทำเนาะ อย่างเช่นถ้าเราแบบฝึกนั่งสมาธิใช่ไหมคะแต่ถ้านั่งเฉยๆว่างเฉยๆ ก็โอเคนั่นแหละคือลักษณะที่เราจะจำไว้ว่าตอนที่มันเกิดปัญหาแล้วเราพยายามว่างแบบนั้นคือกลับไปแรงสั่นสะเทือนนั้นอย่างเงี้ยค่ะ เกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะเป็นยังไงเราก็จะคนที่มันเคยเดินทางเนาะคนที่ที่รู้สึก ได้มันก็จะจำได้อย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะถ้าเราคิดว่าเรานั่งสมาธิเพื่อจะเอาสมาธิอะสมาธิเป็นยังไงสมาธิมันไม่มีรูปแบบแต่เราจะเอาแค่ vibration ไหนจะเอาศีลสมาธิปัญญาจะเอาจะเอาอย่างนั้นไม่ได้จะเอาบุญไม่ได้จะเอาอะไรไม่ได้เลยถ้าให้ดีที่สุดก็คือว่าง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 จะเปิดหูเปิดตาก็ได้ถ้ามันมีสมาธิแล้วก็แผ่ก็ให้ก็ขยายถ้ามันดับภายในอายตนะมันจะเปิดเองมือมันจะเปิดเองเท้าเธอคือ energy มันจะเปิดเองเหมือนพลังกุณดาลินีมันแตกอะค่ะเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคือพลังงานมันจะ ผุดขึ้นอย่างกับต้นไม้รากลึก เวลาถ้าเห็นพระพุทธรูปอะค่ะก็จะมีเขาเรียกว่าแสงออร่าที่อยู่ข้างหลังกลมๆนั่นแหละมันก็เหมือนแบบต้นไม้ที่ผลิบานคือเราอะแค่ดับแล้วก็ดูจริงๆอะว่าเออพลังเราภายในมันบานไหมหรือว่ามันหดมันตีบตันตรงไหนเราก็ส่งความรักไปตรงนั้นส่งความว่างนะความรักที่แท้จริงคือความว่างไปที่ตรงนั้นมันก็จะ รักษาตัวเองตามธรรมชาติเนี่ยคนที่ป่วยพลังงานอ่ะจะป่วยกายแต่อยู่กับเคมีนานๆอยู่กับอะไรนานๆก็ส่งผลกับจิตกับใจกับอะไรมันมันส่งผลแก่กันและกัน